สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องความรอบรู้ด้านสุขภาพ หรือ Health Literacy กันครับ เรามีเอกสารวิชาการชิ้นหนึ่ง เป็นแนวทางนะครับจากคุณหมอ Chonlatit Urairoekkun ซึ่งจะพาเราไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยว่า แนวคิดนี้มาจากไหน พัฒนามายังไง และทำไมตอนนี้ถึงสำคัญนักหนามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เห็นว่าเรื่อง Health Literacy นี่มีมาสักพักใหญ่แล้วใช่ไหมครับ จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากไหนครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ แนวคิดนี้เริ่มก่อตัวในสหรัฐอเมริกานะคะ ตั้งแต่ปี1973โน้นเลยค่ะ ตอนแรกสุดเลยเนี่ยเขาเน้นกันในบริบทโรงเรียนก่อน แล้วก็ค่อยๆ ขยายมาในโรงพยาบาลช่วงปี 2004 แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปเป็นแนวคิดเรื่ององค์กรที่รอบรู้ด้านสุขภาพ หรือ HLCHO ในปี 2012 ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มันเกิดขึ้นในฝั่งยุโรปมากกว่าค่ะ
อ๋อ ที่ยุโรปมีอะไรต่างออกไปหรือว่าน่าสนใจเป็นพิเศษหรอครับ
คือมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยค่ะ จากเดิมที่อาจจะมองว่าคนที่ health literacy ต่ำๆเนี่ย เป็นเหมือนความเสี่ยง risk ที่ระบบต้องเข้าไปจัดการ
อ่า อ่า
เขาเปลี่ยนมามองว่า health literacy เป็นสินทรัพย์ asset ค่ะ เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมี แล้วก็ต้องช่วยกันสร้างเสริมขึ้นมา
อืม จาก risk เป็น asset
ใช่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากการเน้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบ task base มาเป็นการเน้นพัฒนาทักษะหรือ skill base มากขึ้น ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือเขาสร้างเครื่องมือวัดผลขึ้นมาด้วยค่ะ ชื่อ HLSEU Q47
HLSEU Q47
ค่ะ พอมีตัวนี้ปุ๊บ จากเดิมที่มันอาจจะดูเป็นนามธรรม ก็กลายเป็นวัดผลได้จริง เปรียบเทียบกันได้ชัดเจนขึ้นว่าประชากรในแต่ละประเทศอยู่ระดับไหน เพื่อจะวางแผนพัฒนาได้ตรงจุดมากขึ้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ การเปลี่ยนมุมมองจาก risk เป็น asset นี่ มันส่งผลต่อวิธีคิดเกี่ยวกับ health literacy เป็นยังไงบ้างครับ ดูเป็นเรื่องใหญ่นะครับเนี่ย
ค่ะ ส่งผลเยอะเลย คือจากเดิมที่สถาบันการแพทย์ของสหรัฐหรือ IOM เนี่ย เคยให้คำจำกัดความไว้ตอนปี 2004 ว่ามันเป็นเรื่องทักษะของแต่ละคนเป็นหลักเลย แต่แนวคิดใหม่ๆ เนี่ยเขามองว่า health literacy มันซับซ้อนกว่านั้นค่ะ คือมันเป็นผลลัพธ์ของปฏิสัมพันธ์ระหว่างสองอย่าง
ครับ
คือความสามารถของตัวบุคคล กับความยากง่ายหรือความซับซ้อนของระบบสุขภาพ รวมถึงข้อมูลต่างๆ ที่คนคนนั้นต้องเจอด้วย
อ๋อ หมายความว่าไม่ใช่แค่ว่าตัวเราต้องเก่งขึ้นอย่างเดียว แต่ตัวระบบตัวข้อมูลเองก็ต้องเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายขึ้นด้วยแบบนั้นไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่ภาระของประชาชนฝ่ายเดียว แต่ระบบก็ต้องปรับตัวต้องพัฒนาไปด้วยกันค่ะ มีแนวคิดของคุณดอนนุชบีนที่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ เขาแบ่งระดับความรอบรู้ด้านสุขภาพไว้ 3 ระดับค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ระดับแรกคือระดับพื้นฐาน functional ค่ะ อันนี้ก็คืออ่านออกเขียนได้เรื่องสุขภาพ เข้าใจข้อมูลพื้นฐานง่าย ๆ ปฏิบัติตามคำแนะนำเบื้องต้นได้
ครับผม
ระดับที่ 2 คือระดับปฏิสัมพันธ์ interactive อันนี้จะเริ่มซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือมีทักษะในการสื่อสารแล้ว ถามคำถามเป็น หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เจรจาต่อรอง หรือว่าจัดการสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้น
อืม
ส่วนระดับสูงสุดคือระดับวิจารณญาณ critical ค่ะ อันนี้คือไม่ใช่แค่รับข้อมูลเฉยๆแล้ว แต่สามารถวิเคราะห์ ประเมินข้อมูลอย่างมีเหตุมีผล เข้าใจไปถึงปัจจัยเชิงโครงสร้าง หรือปัจจัยทางสังคมที่มันส่งผลต่อสุขภาพเรา แล้วก็อาจจะมีส่วนร่วมในการเสนอแนะเชิงนโยบายได้ด้วยค่ะ
โหฟังดูแล้วการให้สุขศึกษาแบบที่เราคุ้นเคยกันแบบบรรยายหน้าชั้นให้แผ่นพับอะไรแบบนี้ กับแนวคิด Health Literacy สมัยใหม่นี่น่าจะต่างกันพอสมควรเลยสิครับ
ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ แบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคย มักจะเน้นการให้ข้อมูลความรู้แบบสื่อสารทางเดียวเป็นหลักนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะช่วยพัฒนาได้แค่ระดับ functional เท่านั้นเอง
ครับ
วิเคราะห์เป็น ถามเป็น ซึ่งจะช่วยยกระดับไปสู่ระดับ interactive แล้วก็ critical ได้ค่ะ
ต้องเน้นการมีส่วนร่วมการคิดตามมากขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ พอมีแนวคิดมีระดับต่างๆ แล้ว การนำไปปรับใช้ในองค์กรสุขภาพจริง ๆ อย่างโรงพยาบาลหรือสถานบริการต่างๆ เขาทำกันยังไงบ้างครับ เห็นว่ามีเป็นมาตรฐานออกมาเลยด้วย
มีค่ะ มีการพัฒนาเป็นมาตรฐานสำหรับองค์กรเลย อย่างในฝั่งสหรัฐก็จะมี 10 Attributes of Health Literate Healthcare Organization หรือ HLHCO
ครับ HLHCO
ส่วนทางยุโรปเขาก็พัฒนา Vienna Health Literate Organization หรือ VHLO ขึ้นมาค่ะ ที่น่าสนใจของ VHLO คือเขาต่อยอดมาจากแนวคิดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หรือ HPH ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
อ๋อ ครับครับ HPH
ไม่ได้มองแค่ตัวผู้ป่วยอย่างเดียวแล้ว แต่รวมไปถึงบุคลากรในองค์กร ชุมชนรอบๆ แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดเลย แล้วก็ครอบคลุมทั้งเรื่องการรักษา การป้องกันโรค แล้วก็การส่งเสริมสุขภาพด้วยค่ะ
หมายความว่าไม่ใช่แค่เรื่องหมอพยาบาลพูดจาให้เข้าใจง่ายขึ้นเท่านั้น แต่รวมไปถึงเรื่องอื่น ๆ ในโรงพยาบาลด้วยครับ
ใช่ค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็เช่น การออกแบบระบบบริการ ป้ายบอกทางต่างๆ หรือแม้กระทั่งเอกสารแบบฟอร์มต่างๆ ก็ต้องทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย เข้าใจได้ง่าย ไม่ซับซ้อนเกินไปค่ะ เป็นการปรับทั้งระบบเลย
กลับไปที่ประเด็นเรื่อง risk กับ asset นิดนึงครับ การจะเลือกว่าองค์กรหรือว่านโยบายควรจะเน้นไปทางจัดการความเสี่ยง risk หรือเน้นสร้างเสริมเป็นสินทรัพย์ asset เนี่ย มันมีหลักในการเลือกยังไงครับ หรือว่าควรทำทั้งสองอย่าง
เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ว่าแนวทางไหนจะดีกว่ากันแบบตายตัวนะคะ การจะเลือกใช้แนวทาง Health Assets Risk ที่มุ่งไปที่การจัดการปัญหาเฉพาะหน้า หรือดูแลกลุ่มเสี่ยงเป็นพิเศษ หรือจะใช้แนวทาง Health Assets Assets ที่มองเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อพัฒนาทักษะของทุกคนเนี่ย มันควรจะต้องพิจารณาตามบริบทของปัญหานั้นๆ ค่ะ แล้วก็ดูว่าปัญหาเร่งด่วนคืออะไร มีทรัพยากรแค่ไหนเวลาเป็นยังไง บางสถานการณ์อาจจะต้องเน้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน หรือบางทีก็อาจจะต้องคันทั้งสองแนวทางควบคู่กันไปค่ะ ต้องปรับให้เหมาะกับสถานการณ์
เข้าใจครับ แล้วความเคลื่อนไหวในประเทศอื่น ๆ นอกจากสหรัฐกับยุโรปนะครับ มีที่ไหนน่าสนใจอีกบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งของประเทศไทยเราเองเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ หลายประเทศก็ตื่นตัวกับเรื่องนี้มากนะคะ อย่างออสเตรเลียเนี่ยเขาก็มีนโยบายระดับชาติออกมาเลยกำหนดชัดเจนว่า Health Literacy เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกภาคส่วน
อืม
ส่วนของประเทศไทยเราเองก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากค่ะ คือมีการขับเคลื่อนทั้งจากภาครัฐหรือ Top Down โดยมีการบรรจุเรื่องนี้เข้าไปในแผนปฏิรูปประเทศด้วย
ครับผม
แล้วก็มีการขับเคลื่อนจากภาคประชาสังคมหรือ bottom up grassroots ด้วยค่ะ อย่างเช่น มีการจัดตั้งสมาคมส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพไทยหรือ THLA ขึ้นมาผลักดันเรื่องนี้โดยตรง แล้วเราก็มีการพัฒนาเครื่องมือวัด Health Literacy ของคนไทยเองด้วยนะคะ ชื่อว่า HLSTHQ87
HLSTHQ87 ของไทยเองเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงพัฒนามาตรฐานองค์กรที่รอบรู้ด้านสุขภาพ หรือ HLO ของไทยด้วย ในบริบทที่หลากหลายเลยทั้งสถานพยาบาล โรงเรียน สถานประกอบการ แล้วก็ในระดับชุมชนค่ะ
โอ้โห ถือว่าไปไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย ทั้งภาครัฐ ทั้งภาคสังคมช่วยกันขับเคลื่อน
ค่ะ ก็พยายามไปด้วยกันค่ะ
สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ Health Literacy นี่มันลึกซึ้งกว่าแค่การอ่านออกเขียนได้เรื่องสุขภาพจริง ๆ มันเป็นเหมือนชุดทักษะที่ซับซ้อนที่ทั้งตัวเราเองต้องพัฒนา แล้วก็ในขณะเดียวกัน ระบบบริการสุขภาพ หรือสังคมรอบตัวเราก็ต้องปรับตัวให้มันเข้าใจง่าย เข้าใจง่ายมากขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องป้องกันรักษาโรคแล้ว แต่เป็นการมองไปถึงการมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าจะให้เชื่อมโยงกับภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก การยกระดับ Health Literacy เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของกระทรวงสาธารณสุข หรือโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ แต่มันเกี่ยวพันไปหมดเลย ทั้งเรื่องการศึกษา การสื่อสาร นโยบายสาธารณะต่างๆ คือมันเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วนจริง ๆ ต้องเข้ามามีส่วนร่วม ต้องร่วมมือกัน เพื่อจะสร้างสังคมที่เราเรียกว่าเป็นสังคมที่รอบรู้ด้านสุขภาพอย่างแท้จริง ที่พลเมืองมีความรู้ มีความสามารถในการดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับชัดเจนมากครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ได้ความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเยอะเลยครับ
ยินดีค่ะ
งั้นผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ผู้ฟังลองไปคิดต่อกันดูนะครับว่า นอกเหนือจากการพัฒนาในที่ที่เป็นทางการ อย่างสถานพยาบาล โรงเรียนหรือว่าที่ทำงานแล้วเนี่ย เราจะสามารถช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ รอบๆตัวเราให้มันเอื้อต่อการที่ทุกคนเลยนะ ไม่ว่าใครก็ตาม จะเข้าถึงเข้าใจประเมินแล้วก็ใช้ข้อมูลสุขภาพได้อย่างสะดวกได้อย่างมั่นใจมากขึ้นได้ยังไงกันบ้าง ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ